คศ 937 หลี่เปี้ยนเห็นว่าได้เวลาเหมาะสมแล้ว จึงตั้งอาณาจักรฉี จัดตั้งศาลบรรพชน พร้อมแต่งตั้งขุนนางตามระบอบฮ่องเต้ ให้จินหลิงเป็นเมืองหลวงตะวันตก กวางหลิงหรือหยางโจวเป็นเมืองหลวงตะวันออก เดือน 10 ปีคศ 937 หยางผู่ส่งคนไปมอบราชโองการสละบัลลังก์ให้กับหลี่เปี้ยนฉีหวัง อาณาจักรหวูของตระกูลหยางจึงสิ้นสุดลงแค่นี้ นับเวลาตั้งแต่คศ 902 ที่หยางสิงมี่ได้รับบรรดาศักดิ์หวูหวัง มาจนถึง 937 รัฐหนานหวูตั้งอยู่ได้ 35 ปี ซึ่งความจริงแล้วอำนาจการปกครองของตระกูลหยางหมดไป ตั้งแต่หยางสิงมี่เสียชีวิตแล้ว น้องผู่ย้ายก้นจากบัลลังก์ต่างทองไปอยู่ที่รุ่นโจ หันหน้าเข้าสู่การบำเพ็ญตน หวังว่าจะสำเร็จเสร็จเป็นเซียน โดยการกินอากาศเป็นอาหาร ปีคศ 938 หรือ 1 ปีถัดมา หยางผู่ที่ถูกกักขังก็เสียชีวิต สิ้นเวรสิ้นกรรมในวัย 38 ปี ในปีคศ 942 หลี่เปี้ยนเจ้าของรัฐหนานถัง ได้ย้ายทายาทตระกูลหยางไปที่เมืองไห่หลิง ชาวหูเรียกสถานที่ตระกูลหยางพำนักอยู่ว่าวังหยงหนิง และมีการส่งทหารไปควบคุมอย่างเข้มงวด คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า ตามบันทึกประวัติศาสตร์บอกว่า บรรดาชายและหญิงตระกูลหยางจับคู่สมสู่กันเองภายในตระกูล ก็แน่นอนสิครับ ทั้งเดือนทั้งปีเห็นกันอยู่เฉพาะกับญาติพี่น้องกับคนแซ่เดียวกัน ตามธรรมชาติของมนุษย์จะฝืนธรรมชาติไม่ผสมพันธุ์กันได้หรือ ชะตากรรมที่ชายและหญิงของตระกูลหยางต้องผสมพันธุ์กันเองนี้ เมื่อชาวบูรับรู้เข้าก็รู้สึกเวทนาสงสารสุดแสน ล้วนเห็นอกเห็นใจในชะตากรรมอันเลวร้ายของพวกเขา คศ 956 ไฉหลงฮ่องเต้ราชวงศ์ฮ่อโจวนำทัพเข้าตีหวยหนาน และมีราชโองการปลอบขวัญลูกหลานตระกูลหยาง หลี่จิงเจ้ารัฐหนานถังทราบเรื่องนี้ ก็กลัวว่าตระกูลหยางจะก่อกบฏ จึงสั่งให้คนไปสังหารสมาชิกตระกูลหยางจนหมดเกลี้ยง ทายาทตระกูลหยางแห่งรัฐหวูจึงสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ ขอบ